สวัสดีฮะ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการชอบเลยเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ธันวานะครับ ก็จะมารีวิวอีเวนต์วันที่สี่ธันวานะ ก็คือพรุ่งนี้เป็นวันที่ห้าธันวา ก็คือวันพ่อ เวลา ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาทีนะ ผมจะทำ stream สดนะ เราจะร่วมจุดเทียนถวายพระพรไปด้วยกันนะฮะครับ ก็ถ้าเกิดใครเป็นคนไทยนะ พรุ่งนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะ ก็มาร่วมจุดเทียนถวายนะฮะ เอ่อ แด่พระเจ้าอยู่หัวของเราหรือว่าในหลวงของเรานั่นเองนะครับ ก็คลิปวันพ่อเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวจะทำให้นะฮะ ก็อย่าลืมมากันนะ stream สดนะ พรุ่งนี้ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ แล้วก็มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับวันพ่อกันนะว่าใครทำอะไรให้พ่อบ้างนะ ก็โอเคนะครับ โอเค ถ้าเกิดผู้ปกครองคนไหนดูก็พาลูกๆมาดูคลิปผมกันด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากนะฮะ <laughs> นะ โอเคฮะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลย เราจะมารีวิว อีเวนต์วันที่สี่นะ ก็บอกไปแล้วแล้วกันนะครับ <coughs> แต่อย่างแรกขอ เราจะมาสุ่มแจ็คพอตนะ แจ็คพอตครั้งนี้ได้ข่าวว่าได้การ์ด S บวกง่ายด้วยนะ เห็นมีคนบอกมา ไม่รู้จริงหรือไม่จริง เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกัน นี่มันอัดติดไหมนะ ไม่ใช่อัดไม่ติดนะ เคยอัดไม่ติดแล้วแบบสุ่มไปมัน มันเน่านะ ต้องเต่านี้หรือว่าต้อง ต้องขายเต่าสุดท้าย โอเค เรามาเริ่มสุ่ม สุ่มกันเลยนะ ก็ตอนนี้เชิญเพื่อนนะ ได้ห้าสิบคะแนนของขวัญนะ ก็ไปเชิญกันแต่มันเชิญจำกัดนะ วันละสามสิบครั้งกันเราเกลียดนะฮะ ก็มาสุ่มกัน อือหือ มันไม่ค่อยดีเลย สามสิบเพชรครับ โอเคอยู่ การ์ด A แม่การ์ด H บวกมา ยี่สิบเพชร บาททอง มันสุ่มแล้วมันลดไปเร็วมาก ครบละ สิบเพชรอีก ได้เพชรบ่อยนะ เอาหกสี่อ่ะ มาต่อเลย ได้คริสตัล เออ คริสตัลนี่ก็คือมันจะเอาไปแลกนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เล็กซี่นะฮะ แล้วก็ตัว เฟลอร์ อะไรมันตัวแม่งเล็กชิบหายเลย นะได้เพชร ถ้าได้เล็กซี่ S บวกได้เล็บ ได้เพชรฟรีสองร้อยเพชรนะ ตัวละสองร้อยเพชรนะ อีเวนต์นี้มีแต่การ์ด S บวกนะ แล้วก็เอาไปแลกในอาราบวยหัวบั้มได้นะฮะ เนี่ย ไม่ ถ้าเกิดแลกไปการ์ดก็หาย คือคุณจะแลกทำเพื่อ คุณเสียพงเสียเพชรมาเอาทองสองล้านเหรอฮะ คุณไปเล่นอำไก่ก็ จี เอ็ม เขาไม่แบนนะฮะ เขาแบนมั่วเจมอะ เอาเน็ตผมหลุดละ ชิบหายความจำจะเต็มแล้วเพิ่งเคลียร์นั่นไงเน็ตหลุด เดี๋ยวข้ามสักครู่นะ โอเคเรามาต่อกันเลยก็ได้แพ็กการ์ด A นะ โอ้ยหนึ่งร้อยคริสตัลเว้ย หมื่นทองเนี่ยละสามสิบสี่ พรีเมียมห้า คนอื่นก็ได้การ์ด S บวกกันเยอะจังผมไม่ได้เลย S บวก มันก็ไม่มานะ S บวก เฮ้ยร้อยคริสตัลเป็นพันคริสตัลแล้วเว้ย อืม อีกสองครั้งหมดครับ ครั้ง เราจะไปดูกันว่าเราได้กี่คริสตัลเดี๋ยวข้ามก่อนนะ โอเคเราก็มาใต้คลังกันแล้วนะฮะ นะ นี่ห้าสิบคริสตัล เพชรยี่สิบ เจ็ดพันหนึ่งร้อยคริสตัล หนึ่งหมื่นทองหนึ่งร้อยคริสตัล ห้าเพชรสิบเพชร ห้าสิบคริสตัล สิบเพชรยี่สิบเพชร สามสิบเพชร สิบเพชรมาหน่อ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  แล้วเน็ตเป็นไม่ดีเลยนะเนี่ย ช่วงนี้ต้องขอไปจริงๆ โอเคมาต่อกัน ยี่สิบ รู้สึกว่าผมไม่ได้เก็บในนี้นานแล้วมั้ง อ่ะก็จากสิบห้าเพชรนะ ก็เห็นแล้วว่าผมกากมากเพชรไม่เพชรเพชรไม่เยอะ อือหืออีกพันกว่า อันไอรูปไออันแรกนะมันคืออะไร ลองสุ่มดูไหม สุ่มต่อปั๊บเผื่อฟุก แล้วฟุกเราจะได้อะไรอะถามนะ ก็จริง โอ้ สุ่มอีกห้าครั้ง ห้าครั้งพอเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งสุดท้ายฮะ ห้า สุ่มต่ออีกห้าครั้งแล้วกัน โอ้ย อือหือ หนึ่งนะ สอง ครั้งที่สอง อะไร เน็ตเอ้ย เน็ตดี ครั้งที่สอง โอ้พันเพชร ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่ห้า พอฮะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปเก็บก่อนนะ โอเค เราก็มาเก็บกันเลย ห้าเพชร สามสิบคริสตัล โอ้ย เน็ตอีกแล้วเน็ต ลองเปิดดูว่าเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะผมอัพการ์ดเอสเต็มแล้วนะ เดี๋ยวผมจะจะมาลองรวมว่ามันได้ว่า น่าจะไม่ได้ลองเปิดสักใบแล้วกัน เชดด้วยวินาดา เจ เค สี่สิบแปด นะครับ โอ้ยดีซะด้วยตัวนี้วินาดา เจ เค สี่สิบแปด ถ้าเกิดผมเอาใจมันมา มันต้องอยู่ในอัลบั้ม เอา ตัวมันวิดา เจ เค แบบทำอะไรได้วะ เราต้องไปดูจี้ใช่ปะ เพิ่มค่าผ่านทางปะ เพิ่มค่าผ่านทางก็ซ้ำกับออฟผมอะ โอเค เราจะมาลองใช้การ์ด B แล้วก็สุ่มมั่งว่าว่ามันจะแตกต่างกันยังไงครับ โอ้ย เออ มันง่ายกว่าปะ โอเค มาลองสักอีก สิบครั้ง หนึ่ง หนึ่งพันคริสตัลนะ สอง สาม เอาให้เพชรหมดเลยกัน เพชรหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่ามันแย่หรือถ้าเกิดมันแย่ผมก็เลิกสุ่ม แพ็กการ์ดขัด S บวกเว้ย ผมรู้สึกว่า เออเปลี่ยนเป็น การ์ด C มันจะดีกว่า ในความคิดผมนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทำไมการ์ด C มันดีกว่า อยากได้หนึ่งพันคริสตัลอ่ะ เออ ตอนในคลิป ครั้งที่แล้วผมบอกว่าถ้ามันมีหนึ่งพันคริสตัลมันจะดีมาก แล้วอีเวนต์นี้มันดี ที เอ มันดูคลิปผมป่ะเนี่ย พรีเมียมสามสิบก็คุ้มนะ ครั้งสุดท้ายแล้วขอหนึ่งพันคริสตัลไม่ก็คุมเต่าบวกหกนะจ๊ะ โอ้ห้าเพชรมึงจะเอามาทำไม ไปเก็บก่อนนะฮะ โอเคฮะ เรามาเก็บกันเลย รู้สึกความจำจะเต็มอีกแล้วนะ เน็ตก็กากเหมือนเดิมนะเน็ตทูผม เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดแพ็กการ์ดคัด S บวก มันต้องเป็นสามชาติแน่ๆ ผมจำได้ โอ้ก็นึกว่าชื่อขึ้นเว้ย มึงจะเอามาทำไมวะ แป๊บนะ เน็ตกาก ต้องขอลบสักครู่นะ โอเคเรามาต่อกันเลยฮะ รู้สึกว่าเน็ตมันดีขึ้น หรือว่าแย่ลงวะ เรามาดูคริสตัลกันว่าเหลือ โอ้ ต้องได้คริส ตัลนะ ให้เพชรหมดเลย มาสึกเพชรซะงั้น พันคริสตัล โอ้ยี่สิบเอสเอ้ยยี่สิบคริสตัลขอไปอะ พันคริสตัลอือหือ ครั้งสุดท้ายแล้วพันคริสตัลมา แหมกะจะเกียน ลองเปิดแป๊บ โอเคเรามาลองเปิดกันฮะ ขอคุมเต๋าบวกหกเถอะนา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  จี เอ็ม ว่าแล้วตลอดเลย อาร์ พี เพชรหมดครับต้องเอาให้เพชรหมด จบครับเพชรหมดเดี๋ยว เอา ดูคิตตันดิ อือหือก็ยังขาดตั้งเยอะ ต้องไปเปิดอัญมณี โอเคเราจะมาลองดู เปิดอัญมณี ไม่ต้องมาก็ได้นะชนะเกมโบนัสนะ เพชรหก เค จี เอส นะโอเค ขาดอีกต้องเยอะโอ้โหเศร้าใจนะอีเวนต์นี้ไม่รู้จะทำสำเร็จไหม เราจะไปดูค่าสตรง status กันนะฮะ คุมเต่าแปด โอ้ย skill แม่งเหมือนการ์ดดำนะ ไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ค่อยดีนะตัวพวกนี้ ใช้ซองบีแล้วก็บวกเอาคุมหาคุมเต่าบวกหกดีกว่านะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรก็หมดตูดกันพอดีนะก็ทองก็เพิ่มขึ้นมานะก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมพรุ่งนี้ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ มี stream สดวันพ่อนะฮะก็มาร่วมอวยพรแล้วก็มาร่วมจุดเทียนกันนะฮะก็ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ